นอนและดอมมันโถม
โอ้ออเรนดอมก็ผีเลยล่ะ
บันฟินครับแล้วก็เดโบ
เอา เฮีย เห็นเล่นกับคนมา เล่นดอมกับผี
สามอย่างนี้มันลงตรงกันแล้วก็
จากใจเลยครับ เลิกก่อนเลย ไพโลมันเซอร์
อะไร
บอกว่าบอย
ใครเล่นเดดวูดเป็นมั่ง
เออผมเล่นเป็น
เล่นมังคีเป็นอ่ะ
เล่นเลย
เนี่ยดูก่อนเลย
ใครใคร
เล่นเลยเดดวูดอะ
เออผมผมผมเหรอผมเหรอ
เหลือเล่นเลย เดี๋ยวเล่นเดโบเลยโย
เออ
เดดบู
ถ้าเล่นเป็นเล่นเลย
เดด
แล้วล็อก
ไปเล่น
บู
ให้กูยิงนะเขาจะ
ตัวใหม่อะ
ใครเล่นโซสติกอะ
โซซาเกียนะ
ล็อกล็อกให้กูยิงนะ
อือหือดูแล้วฟังแล้วมันเน่ามากเลยอะ
อืม อ่าเรียบร้อย ตอน นี้ผมก็ต้อง
Engineer and the Extra
เด็กหัวหน้าเขาตามไปชม
อ่านะต้องกวดน้ำก่อนนะ
จะเล่นมังคีคีโอ้โห
บอกไว้ก่อนนะผมเป็นคน
เดี๋ยวล็อกให้กูยิงนะ
บอกไว้ก่อนผมเป็นคนผมเป็นคนชอบปิดซิงนะบอกไว้ก่อนมันมีเกียรติกว่าเปิดซิงสิ
รอรอ
อะไรนะ
ปิดซิงมันมีเกียรติกว่าสิครับ
เกี่ยวอะไรการกินสาลี่อะ
อ๋อหมายถึงมึงจะล้างเขาใช่ไหมครับ
ก็ปิดซิงไงปิดซิง
เวลสามค่อยล็อกเวลสามค่อยล็อกนะ
ไม่ใช่เปิดซิงใช่ไหม
มันมัน
ล็อกให้โดนนะ
มันเกี่ยวอะไรกับกินสาลี่อะ
สิ่งนี้เป็นตัวอะไร
อ๋อก็โกโก้คันไง
แต่เล่น Engineer วะไปวางระเบิดดิ Find the hole เหรอ
ใครใครเล่น Engineer ไปวางไป
อะต่อ
มีตันไหม
วางนะไปวาง
มีตันไหม
ไปวาง
วาง
ไหม
ไดนาไมต์
เนไม้ตรงรูนะ
ไปวางที เอ็นทีหน่อย
ไปวางเนไม้ตรงรูเลย
แล้วทำไมไม่บอกก่อนว่าไม่ได้อัพวางก็จบ เฮ้ยทำไมไม่
ก็มันไม่มีตันอ่ะ
เออว่ะเนี่ยหรือว่าเนี่ยตัวนี้ต้องพูดอะไร
ไอไอไอ โอ้ไอนี่ไงตันไอตัวตัว
เออ
โอ้ยมันต้องพุ่ง
ใหม่อะ
เดี๋ยวบอลตัวนี้
เข้าไปแต่ครับเดินไม่ต้องเดินไป
ตุ้ม
เดดวูดก็ตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูมันตันยังไงยังก็ตัน
ก็ ulti ulti มันตันเนี่ยปึ๊ก
มันเตะนะ
โคตรตันเลย
ตัน ตันนานโคตรอะงานของคนอื่นอะใครใครแม่งโทรมา
ไอ้
เห็นนะเห็นนะดูมันอัพดิ
มันต้องโทรฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่าไม่ต้องโทร
แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรตอนแรกเราไม่ต้องหรอก ไอเดดวูดเวลสามล็อกเลยนะออกล็อกนะ
โอ้ยเว้นน้องลงไม่อยากอัพ อะไร
ออกล็อกนะ
ปฏิเสธนี่แน
ออกล็อกก่อนนะ
่
ไม่มาดูดเวลไอเดดวูดโอ้เล่นเป็นไหม
ดูดเวทอะไรแล้วมีคนโทรมา โอ้ยผิดผิด
เฮ้ยเฮ้ยกัดกัดอีก
ไม่มาไหม
ตืดตืดตืด
ไฟโฮตม
ล็อกล็อก
อุ้ยเอา
ล็อกบ้าเลยมันออกท่าถือไม้ไหมเหรอ เอ้ยมันแปลกเลย
น่าจะตี
มันไม่มีใครล็อกเลย
ก็ผม ก็ก็บอกว่าเลเวลสามที่ทุกคนบอกผมก็เลยอัพต่อต่อไว้ก่อนนะ
อืม รู้สึกไงมันจะฟังภาษาตัวเองไม่รู้เรื่องนะ
อุ้ย
ตัวสองแล้วล็อกเลยนะ
โอ้ย
ล็อกใครก็ได้นะ
แต่ดับ
อย่าปา
เออ
พูดถึงปลามันก็ตันได้ตันนิดเดียวเอง
เออ
เดดวูดอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมล็อกเลยผมล็อกเลยนะผมล็อกเลยนะ
ยังไง ล็อกเป็นกลุ่มนะ
เออล็อกผมโอเคโอเคเดี๋ยวเล่นก็ตอนนี้กี่กี่ก่อนอาเชอร์ก่อนไหม อ้าวเวน
เอ้า ไม่ล็อกดักวะ
ว้าว
ว้าวเน่าเลยพี่พี่ดีพกมานามาก่อน
เอา
เด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยนะเอาเลยนะ
ล็อกดิ
แกวางระเบิด
ล็อกเลย
เดี๋ยวพี่ใจ
ตอนนี้ล็อกเลยอยู่เยอะไม่ทันแล้วไม่ต้อง
มันแตกละแตกกูละ ใครโทรมาวะ
ล็อกดีๆดิ
ไม่ต้องถอยหรอก
เล่นดีๆ
ทำเป็นสีแดงกันเลย
อย่าตีอย่าไปตี
โอ้ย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 ไม่
อย่าไปตีคลิปอย่าไปตีคลิปอย่าไปตีคลิป
เดี๋ยวนะผมผมอยู่นิ่งๆก่อน
แนะนำให้ในเกมจะบอกเองเอ้ยยิง
ล็อกเลยล็อกล็อกล็อก archer ล็อก archer
เอ้ยได้ไปโล อุ้ยตายแน่เลยไม่ไหวแล้ว
เอ้า
อาเชอร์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 
เอ้า วิ่งไปด้วย
คนเขียนแบบอะไรเยอะ
กลับมาก่อนดิวะ
รัวเชอร์ไม่ทัน
ล็อกนี้ใครล็อกได้บ้าง
มองไม่เห็น
ผมได้แล้วนะผมมาแล้วเกิดแล้ว
ใครล็อกได้เลย
เอาเอาเอา
เอ้ยกูเห็นมึงกดตรงไหนนะกูเห็นมึงยังไม่กดเลย
ก็เขาเปียเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสปาวแล้วครับ นี่ไงได้แล้วจัดการ
อ๋อนี่ครับมาแล้วครับตัวสติกทำอะไรครับตัว
ไม่มันมันสั้นจริงเลย
สุดติก
ติกวิ่งพุ่งเข้าไปตันครับ
แมงล้านเลยครับ
ตัวติกนี่เตรียมที่จะ
วิ่งเป็นล้านแล้วตายอยู่เจ้าเนี่ย
ต่อแล้วก็ตามด้วยคุณ
จากจากนั้นพีเดเตอร์
พี่ พี่เคครับ
โอ้โหมึงช่วยตีคลิปหน่อยไม่ได้เนาะ
อัพล็อกดีๆอัพล็อกเยอะอัพล็อกเยอะดิ
ระเบิดไปเลยเนี่ย
อัพล็อกเยอะนะอัพเยอะเลยนะ
วิ่งใส่แล้วอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วนั่นแหละจัดการ
ล็อกทำไมวะพี่เดเตอร์
ปื้มนั่นแหละ
โอ้โหตัวสติกวิ่งอย่างรวดเร็ว
อ้าวแม่งไป
ทำไมตันมัน
โอ้ตัว
ไปหมดเลย
อนาถาเลย
สติกตายแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยโซโซอ้าวเวนโซโซ
ปล่อยตัวสติกไป
โซโซ
เอาดิ
อ้าวนี่กูน่า
เอออย่างนั้นนี่โธ่
นี่ปรากฏว่ากูได้ครับ
เอออย่างนั้นเอออย่างนั้นนี่
เฮียไม่ได้
เอาบักกะลีครับบักกะลีกลับครับ
เฮ้ยออกมา
บักกะลีครับบักกะลีกลับครับ
เดี๋ยวโยนก่อน โยนไม่ทันอุ้ย
บักกะลีครับบักกะลีกลับครับโอ้ยจอ
กูเสียสละ
เวลาปลาแม่งเลย
เดิน
เอ้ยกูตายเอาเพื่อ
เอ้ยเดดวูดฟังล็อกอัพเยอะ
ก็เดี๋ยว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 ล็อกเดี๋ยวล็อกเนี่ยนี่นี่นี่เลเวลสองอะเลเวลสองอะจากไกล
ไปฆ่าล็อกอัพเยอะเลย
รู้สึก
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โห
แบบ
โอ้พีเตอร์มานี่มานี่เดี๋ยวช่วยเองโอ้โหรอบมันมาดิ
ทำลายระเบิด
ก็เดินไปอ้อมไปทางนู้นดีเออเรเตอร์ไม่
มาหรอกมัน
กดเลยนะโอ้ระเบิดที่สะสมมา
ตามแล้วกลับ
นี่มันเฮี้ยมากเลยนะเนี่ย
อยู่ต้นไม้โหต้นไม้จะล้มมันจะจะหายไหม
โอ้ ต้นไม้แม่งปลูกใหม่ได้
เฮ้ยลูนไปเก็บลูน
รูนมันเก็บไปแล้ว
อะไรเนี่ย
บ้ายังไม่ถึงเวลาเลย
เฮ้ยไปแล้วใครได้รูนได้ double ใครได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บเก็บใส่ขวด
เดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ
ให้ไม่ให้เดดวูดไม่ให้เดดวูดเก็บอ่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยให้กดให้มันใช้เก็บไว้ก่อนดองก่อน
อ้าวแล้ว
เฮ้ยเดดวูดเก็บทำไม
กดแรกดิ
ไอ้เหี้ยยิงเดียว
เอา ยังไม่ทัน
ไอ้
ยังไม่ทันเลยเลยใส่ร้ายผมอีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่หมายถึง หมายถึงบอกว่าไม่ต้องให้เดดวูดเก็บละไอ้ไม่ไม่ใช้อะไม่ให้เดดวูดละอย่าอย่าไปตีคลิปดิ
เอาตีคลิปแล้วเสียมานาเหรอ
สายยิงมันเยอะอย่าตีคลิป
เออผมว่าเมื่อกี้ผม
อย่าอย่ายิงอย่าตีคลิปให้ตี
ผมอยากรู้ว่า
มันเปิดซิงแล้วผมต้องล็อกมันก่อนไหม
ผมอยากรู้ว่าทำเออผมอยากถาม
กลางรอกูห้า
ระเบิดที่สะสมมาหายไปหมดเลย
คุณหน่อยว่าเมื่อกี้ปิงเขาหายไปไหนครับ
เดี๋ยวผมอันตีแล้วผมล็อกแล้วพี่ก็ตีเลยนะเอาดิเอา
กด skill แรก
ล็อกตรงกลางอ่ะล็อกตรงกลางอ่ะเวลห้าก่อนไป
งั้นป่ะ
เก็บเวลไปอัพล็อกก่อนอัพเยอะๆนะล็อกอ่ะ
อันนี้ผมต้องรอนี่มันปกติมันปกติมันมีโอกาสแล้วนะตอนนี้ผมเนี่ยมันมีโอกาสแล้วมันมีโอกาสแบบซีเตอร์ไงนี่ไง
แหลก ไอ้มันแหลกไงไม่รู้
ยังยัง
ผมรอเลเวลห้าพวกคุณจริงไปก่อนไงแล้วก็
เอาละครับเอาละครับพี่เดย์ครับ
เวลใกล้ยังอ่ะ
แต่นี่ยังไม่เร็ว
ใส่เลยใส่โฟลิเคตอาแปะเลย
เอาเอาไม่ได้มันแบบยังไงอ่ะมันไอโซสติกอะมันต้อนไม่อยู่ไงพี่ใส่ไม่ได้จริง
โคสเคนอาแปะ
จะเวลห้าแล้วเนี่ยอีกอีก
แดมแดม
คลิปอีกรอบนึงก็เวลห้าแล้ว
แดมตืดตืดตืด
ผมยังไม่ทันเลเวลห้าเลยผมต้องล็อกคลิปก่อนนะ
ไม่ต้องอ่ะล็อกล็อกล็อกฮีโร่ก่อนดีกว่า
เดิน
เฮ้ยผมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมโอ้โหอยาก
โอเคเวลห้าแล้วเวลห้ายังเบส
ยัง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 
ไกลยังอ่ะ
เลยเลยอีกนิดเดียวเลยอีกนิดเดียว
อืมตรงกลาง
อีกนิดเดียวนิดเดียวอ่าอย่างนี้น่าเจ๊ก
เฮ้ยแย่แล้ว
น่าเจ๊กเนี่ยอย่างนี้ก็
เขาเปิดแล้วอาร์มเลย
ล็อกเลยล็อกเลย
น่าเจ๊กกันดิเฮ้ยอ้าวล็อกหมดเลย
โอ้โหเก็บคิวกันหมดเลยครับโอ้
นี่มันเฮี้ยมากเลยนะ
จริงนี่ครับ
อะไรที่ดีครับโอ้อยู่เอ้ยเอากลับมา
เฮ้ยพอเก็ตพอเก็ตเอา
เอ้ยเด็กเด็กนะ
แดกน้ำ
เอ้าระเบิดไม่เห็นเหรอ
กินด้วยหรือกินด้วยบาลังกาลายาบอก โอ้
อุ้ยตาย
ตายตายวะ
อะไรวะ อยู่ดีก็ตายเลยอ่ะ
ช่วยไม่ทันโทษที
จะไม่รู้อะไรบ้างเลย
ผมไม่รู้อะไรบ้างเลย
อยู่หรือเปล่ามองที่ทีก็โดดไปวับละ
ที่เพื่อนแม่งคุ้นเคยกันอยู่
แซนเป็นอะไรดีเดีย
แม่งแอบลั่นเลยอ่ะ
อยู่ก็ได้คิวนี่ ตัวเอง
เราก็ล็อกกันหมดเลยอ่ะมันเปิดไว้ล็อกเลยอ่ะ
อยู่ว่าใครคิวเยอะสุด
ล็อกเลยล็อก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 
อย่างนี้ตีก่อนได้ไหมอ่ะกระทืบก่อนได้ไหมตบมันก่อนได้ป่ะตั้งตีเลยอ่ะ
เอ้ยหยิบไม้ก่อนไหม
ล็อกล็อกหมู่นะเอาล็อกหมู่นะ
เออล็อกหนึ่งก็ได้วะ
เออหัวถามครับหยิบไม้ก่อนไหมครับ
เออไม่ทำไมต้องพึ่งทรัพยากร
อ๋ออันตีมัน จะทำให้แรงขึ้นกว่าเดิมครับ
อ๋อจริงเหรอ
เออถ้าคุณใช้มัน
จริงเหรอ
ไม่ปอกให้ไม่ปอกเปลือกแบบ
ล็อกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่มาเลยนะปกติผมต้องอันติแล้วเปิดก่อนนะ
อันตีแล้วฟับ
อ๋อไม่มันเอาไอ้นี่ไล่ไง
เนี่ยนี่พี่ชอบตัวไหนหน่อยวะ
ไม่ไม่ไม่ต้องอันติเปิดล็อกเลยเดี๋ยวช่วย
ไม่ชอบเต้น
ก็ก็ก็ปกติอะไอ้ตัวสติงแม่งถอดไง
ทำอะไรให้ดู ล็อกเลยล็อกเลยล็อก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 
ล็อกล็อกล็อกปาก
อยู่ได้อยู่ได้
ได้อะไร
เอาเดินบูดได้ครับ
โดนล้านอีกแล้วนะ
เดินบูดได้ยังงงๆครับ
อ้าวอย่างนี้ก็น่าเจ๊กันดิเฮ้ยอ้าว
เอาเพื่อนตายเพื่อนตายไม่ช่วยอะไรครับ
สวยแล้ว โอ้ยไปไหนกัน
ใส่ใส่
โอ้
วะ
พ่อ
นี่เลยมึง
เอ้ยเอ้ยหายไปไหน
พ่อวิ่งดิวิ่งอ่ะ
หนีเลยกูโกยเทโย
ตอนเขาบวกกันหนีไปไหนวะ
อ้าวตายเฮ้ยรอมันมารอมันมาเอวิ่งดิเอวิ่งดิ
เอ๋เอ๋ตายแล้วเลย
คุณริวครับไม่ช่วยอะไรบ้างเลยครับ
โหผมจากใจนะผมเป็นคนที่ แบบปิดซิงเลยนะปิดซิงมันมีเกียรติกว่าครับบอกไว้ก่อนเฮ้ย
ตี
เฮ้ย
ตีนะตี
นี่ก็ล็อกก็ดิเฮ้ย อ่าครับผม
ตูม
โอ้
เฮ้ย
ไม่ตาย
มึง
อะไรที่มันมากนะ
อะไรเมื่อกี้กด skill หนึ่งอะเมื่อกี้กด skill หนึ่งอะมันไม่ยุติธรรมเลย
ที่จริงที่จริง engineer มันจะไม่ได้หรอก
เออปกติผม
ไม่เสียได้เฉย
ปกติผมต้องได้นะรู้สึกว่ามันจะเกิด
ที่จริงมันไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอกถ้าไม่ช่วยอันติให้นะไม่มีทางมันตายแล้วด้วยถ้าไม่
รักคุณริว
ปลาผมใส่ผมใส่
ช่วยอันติ
skill ไงใส่ skill หนึ่งแล้วปกติมันต้องตายแล้วนะ
ไม่
เออ
น่าดูโซสติกเลย
ตั้งระเบิดไฟนะโฮไป
เฮ้ยอยู่โซสติกเต้นแรปเอา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คว้างระเบิดเขาเรียกว่าวางระเบิด
เต้นแล้ว เต้นเข้าไปมันก็ดี
Engineer ปกติอ่ะมันปกติมันต้องตายแล้วไงปกติผมต้องเป็นคนกินใช่ไหมล่ะมันล้านเลย
มันล้านโดนระเบิด
ไม่ได้ลาดระเบิดมันลาดอย่าไปโทษครับ
โหระเบิด ระเบิดคุณนั่นแหละ อย่ามาแก้ตัวอ้าวอย่างงี้เฮ้ยเก็บเก็บ
นี่ถ้ากูไม่เก็บเอ้ยท็อตจะเก็บทำไมเล่า
เอ้า
เฮ้ยเก็บ
แทน
คนเขาขวดเต็ม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
รู้ว่า
จะไม่
ผมมีโอกาสแล้ว
ทำไมรู้
จะมาใช้
มีโอกาสแล้วมี
ทำไมรู้
ทำไมอ่ะ
โอกาสแล้วเดี๋ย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 วรอรอก่อนรอก่อน
รู้ว่าอยู่ทำไมรู้ ยูรู้ว่าทำไมรู้
มา
เพราะโซสติก
ตัวสติกเหรอ
เออใช้ skill แรกอะเป็นตัวแทน
เฮ้ยเดสจัดการ เปิดแมปใครก็ได้เปิดดิท็อตตัวปลอมไปเปิดดิ
ตัวแทนมันไม่มอง
อย่าไปมึง
ตามมาแล้วนั่นนะผมล็อกเลยล็อกเลยนะ
เอาลิงมา
เอ้ย
ยังอย่าเพิ่งไม่อยู่จอ
ให้โซสติกนั่นก่อนดีกว่าไหม
ล็อกเลย ล็อกเลยล็อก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 
ปิ้งได้แล้วใส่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 
โอ้ปรากฏว่าได้
ใส่แล้วเราก็ตายจบ
ตัวสติก็ไม่ดีอยู่ได้ได้โห พีเตอร์โอ้โหพีเตอร์คนเดียวยังเอาไม่ไหวเลย
อิวโบ
เอาไหวเอ้าไม่เอาก็ดีกว่าวะ
ลี
โคเด็กเอากี้ไม่เล่น
เอา อัคเชอรี่ลาดอีก
โอ้ อ๋อได้เฉย
โดนนะสุดท้าย
เสียแรงแปดชีวิต
พัดบวกดิ
บวกบาร์เลยไม่มีมานา
เอ้ยช่วยเขาสิ
บวกดิโอ
อ้าว้ฮายาฮิยา
ยหลบทำไม
ก็บอกว่าไม่มี
แล้ว
ว่ามังกี้
มานา
เอ่อกด skill
มัง
โอ้ยไป
สามด้วย
กี้พูดว่ามังกี้ มังกี้จะหลบทำไมวะโอ้ รอลาดเหรอ
เมื่อกี้ไม่
โอ้โห
โอ้โหตายเลย
โดน โดนโฟลเคตอาเชอร์
โคดิเคนไม่เกียร์หรอ
โอ้
เยี่ยมไม่ใช่โกง
โอ้จากใจเลย
กองมานาไว้ทำไมวะ
เฮ้ยปรากฏว่า double damage คุณใช้ยังไงอยากจะอยากจะรู้
อยากจะรู้ฮะ
ออกมาก่อนดีกว่าไหม
เอ้ยช่วยด้วยเพื่อน
ช่วยใครตายใครตายใครตาย
เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ยน่าเจ๊กันดี
เฮ้ยหาเรื่องหาเรื่อง
ล็อกมันล็อกล็อกล็อก
ล็อกอะไรยังไม่ถึง
โอ้คุณโดนคุณโดนล็อกแล้วครับคุณ
เอาเดดวูดตายอย่างน่าสมเพช
โอ้อะไรว่าตายอย่างน่าอนาถเลย
คุณทำได้สุดเลยเนี่ย
เราเลยยังไม่ทันเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวผมล็อกรอมันมา
ล็อกเลยล็อกเลย ล็อกนี่ล็อกนี่
ล็อกแล้วนี่อ้าวไม่ทันอีกอ้าวปรากฏว่านั่นไง
โอ้ยโอ้ตูม เอนจิเนียร์เอาตายเหรอ
เฮ้ยมาไว้นี่นี่
โอ้ ตัวพังเกียนครับ
ดักเลยกู
ปิ้ง
เออนั่นแหละ
เด็กน้ำด้วยเด็กน้ำด้วยเพื่อความว่องไว
กูเร็วอ่ะมึง เออได้เว้ย
โอ้ถ้าไม่เหวี่ยงเราได้คิวเนี่ย
เฮ้ยจัดการเลยนั่นน่ะ
กี้แม่งรอลาดอย่างเดียวเลย